สวัสดีค่ะ
ขวัญข้าวทำอะไรคะ
กำลังสไลเดอร์ค่ะอาดาขึ้นบนบกไม่ได้หนูน่าเลยขึ้นได้อยู่สองรอบ
โอเคสไลด์ลงมาเลย อ๋อ อ้าวอาดาวทำอะไรคะ
มาปักข้าวค่ะ
ดำนาเหรอลูก ดำเป็นเหรอ
แต่หนูขึ้นสไลเดอร์ไม่ได้อยากขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นนะคะ
อาดาเดี๋ยวเราสอนขึ้นเอาไหม
ไหนดำนาก่อนค่ะไหนกล้าต้นกล้าอยู่โน่นลูก โน่นต้นกล้าข้างหลังค่ะ เอาแบ่งให้ขวัญข้าวด้วย
เดี๋ยวเราสอนสไลเดอร์มากกว่านะ
อ้าวดำนาค่ะ ห่างๆกันหน่อยลูก อ่าฮะ เดี๋ยวพอมันเป็นรวงแล้วเรามาเก็บข้าวกันนะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เก่งมากค่ะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนเมตตาอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาว
อ้าวขึ้นได้ไหมคะ
เป็นคอทหารอดทน
พ่อ
อ่า
กับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
ขาติดอีกแล้วเหรอ
คนและจะยังเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครเขาไม่ได้ทำเพื่อกิน
เราจะทำให้มันมี สไลเดอร์ จะทำให้มันเป็นสไลเดอร์แคะ พอแล้ว อาดาเดี๋ยวเราสอนกันขึ้นนะนี่ อาดาดูนี่นะนี่ทำแบบนี้แล้วเราก็ อาดานี่เราทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จับนี่แล้วเราก็ขึ้นแบบนี้แล้วเราก็
อ้าวโห
ลูกหลาน
เอาแล้วทำตามขวัญข้าวสิคะ
ก็เป็นแค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานว่า
ขึ้นไหวไหมคะ
เดี๋ยวเราช่วย
โอ้โห เก่งมากโอ้โหขวัญข้าวแข็งแรง พร้อมไหมคะ
พร้อมอาดาไปก่อนเธอไปก่อนไม่ เธอไปก่อน
ขวัญข้าวให้อาดามาก่อนมา
เพราะเธอยังไม่ได้เล่นเลยเราได้เล่นสองรอบแล้ว
สนุกไหมคะ
ต้องเสียสละให้เพื่อนด้วย ใช่เรายังเสียสละให้เลย <laughs> อาดา ป๊าป๊าอาดาตรงหน้าเรามีโคลนติดปะ ไม่ อ๋อไม่มี อาดาเราช่วยไหม